สวัสดีค่ะ พบกับรายการสัมมนาไฮไลท์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉัน นางสาวแพรวพราวพลวัน รับบทเป็นผู้ดำเนินการในวันนี้ค่ะ อย่างที่ทุกคนได้ทราบข่าวนะคะ ช่วงนี้มีข่าวการทุจริตภายในครอบครัวมากมายเลยค่ะ การทุจริตในครอบครัวนะคะ เป็นปัญหาที่ซับซ้อน และส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง ต่อความสัมพันธ์ และความไว้วางใจภายในนอกครอบครัวค่ะ การสัมมนาในหัวข้อนี้นะคะ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบ สาเหตุ และผลกระทบของการทุจริตในครอบครัว รวมถึงแนวทางการป้องกันและการแก้ไขปัญหา เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เข้มแข็ง และมีความสุข ดังนั้นวันนี้นะคะ ทางรายการเราจึงได้เชิญองค์กรต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ค่ะ และองค์กรแรกนะคะก็คือ มูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรวพราววาวับ กรรมการมูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปาริฉัตรธรรมรัตน์ เลขานุการมูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะ
และสองนะคะมาจากมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดาพรไทยบรรเทาทุกข์ เลขานุการและกรรมการคณะมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัสราสว่างจิต ผู้จัดการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะ
สามนะคะมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอิงนุชาสารวัตรจวบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
สวัสดีครับ ผมทนายสัญรัตน์พงษ์ไพแสนมาจากผมเป็นทนายหรือที่รู้จักกันในนามซันพลังพระอาทิตย์ครับ
ค่ะมาจากหน่วยงานบ้านพักฉุกเฉินค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภาคินชอนชัย เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานบ้านพักฉุกเฉินครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาลอยล้าวลึก เป็นคณะกรรมการหน่วยงานบ้านพักฉุกเฉินค่ะ
และ5นะคะมาจากหน่วยงานการป้องกันการปราบปรามการทุจริตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรพิญญา อัครพิทักษ์สอนคินลนวัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสตราจารย์เพชรนภารัตนโกสินทร์ศรีวิไลเป็นศาสตราจารย์มาจากสำนักงานการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ
และสุดท้ายนะคะมาจากเวชศาสตร์ทางครอบครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ศาสตราจารย์แพทย์หญิงกิติโชติโชติช่วงชัชวาลมาจากสถาบันทางการแพทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงซูซี่ศศิวรรณเป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์จากสถาบันทางการแพทย์ค่ะ
ค่ะและคำถามจากทางบ้านที่ถามเข้ามากันเยอะเลยนะคะคำถามก็คือ รูปแบบในการทุจริตของครอบครัวมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เรามีมูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะ มาให้คำตอบแก่ทุกท่านค่ะ
ค่ะสำหรับการทุจริตในครอบครัวนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะยกตัวอย่างมาเป็นหัวข้อหลักๆนะคะ ที่พบได้ในสังคมได้บ่อยนะคะ อย่างเช่นการทุจริตทางด้านการเงินนะคะ ซึ่งอย่างเช่นการทุจริตทางการเงินนะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะคะ อย่างเช่นการหลอกลวงให้สมาชิกครอบครัวลงทุนในธุรกิจที่ไม่น่าเชื่อถือค่ะ อย่างเช่น คดี Forex นะคะ หรือว่าลูกโซ่ค่ะ และก็การปลอมแปลงเอกสารทางการเงินเพื่อหวังผลประโยชน์ค่ะ อย่างเช่นการปลอมแปลงพินัยกรรมหรือว่าการปลอมลายเซ็นเพื่อไปกู้ หรือการปลอมแปลงลายเซ็นเพื่อไปกู้ยืมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทุจริตทางการ ต่อไปนะคะเป็นการทุจริตทางเพศนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ร้ายแรงมากและผิดกฎหมายนะคะ มาตรา 276 ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็มีกันอย่างแพร่หลายนะคะ อย่างที่เราได้เห็นในตามสังคมออนไลน์นะคะ อย่างเช่น การล่วงละเมิดทางเพศต่อสมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงนะคะ หรือว่าคุณปู่นะคะข่มขืนหลานสาวค่ะ ต่อไปนะคะการบังคับขู่เข็ญหรือการใช้อำนาจเพื่อได้มาซึ่งผลประโยชน์ทางเพศ อย่างเช่นการข่มขู่บังคับนะคะเพื่อที่จะข่มขืน สมาชิกภายในบ้านค่ะ
ต่อมานะคะก็จะมาพูดถึงการทุจริตทางด้านอารมณ์ค่ะ เช่นการบงการทางอารมณ์ การใช้ความรู้สึกผิดกลัวหรือสงสาร เพื่อให้ผู้อื่นทำตามที่ต้องการ ควบคุมหรือข่มขู่สมาชิกในครอบครัว การใช้ความรู้สึกเป็นเครื่องมือกดดัน ใช้คำพูดดูถูกเหยียดหยาม การหลอกลวงทางอารมณ์ แสร้งแสดงความรัก เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และการแสดงความรักแบบมีเงื่อนไข และการทุจริตอื่น ๆ ค่ะ เช่น การบิดเบือนความจริง การโกหก หรือการปิดบังข้อมูลที่สำคัญ จากสมาชิกในครอบครัว การทำผิดสัญญาและไม่ทำตามข้อตกลงค่ะ
และคำถามต่อมานะคะก็คือสาเหตุของการเกิดการทุจริตในครอบครัวมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็จะให้เกียรติแก่มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวเป็นผู้ตอบคำถามในวันนี้ค่ะ
ค่ะ โดยสาเหตุของการทุจริตภายในครอบครัวนะคะ มาจากหลายปัจจัยเลย โดยปัจจัยส่วนบุคคลจะมีความเครียด ความไม่พอใจ <coughs> ความต้องการอำนาจ ปัญหาทางจิตใจหรืออารมณ์ โดยดิฉันมองเห็นปัญหาปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดการทุจริตภายในครอบครัวค่ะ คือการขาดความตระหนักรู้นะคะ บางคนอาจไม่เข้าใจถึงผลกระทบของการทุจริตภายในครอบครัวค่ะ จึงมองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ต่อมาจะเป็นปัจจัยทางด้านความสัมพันธ์นะคะ เช่น การขาดการสื่อสารกันของคนในครอบครัว การขัดแย้งกันภายในครอบครัว การเลี้ยงดูภายในครอบครัวที่ไม่เหมาะสมค่ะ หรือการปลูกฝังเด็กในทางที่ผิดค่ะ เมื่อเด็กได้รับการปลูกฝังในทางที่ผิด จึงนำไปสู่การทุจริตภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ
ค่ะจากที่คุณสุชาดาพรพูดมานะคะสาเหตุอีกอย่างหนึ่งในการทุจริตในครอบครัวนะคะคือปัจจัยทางด้านสังคมและเศรษฐกิจค่ะทางสังคมนะคะยกตัวอย่างเช่นอิทธิพลของสังคมคนรอบข้างความเหลื่อมล้ำทางสังคมแรงกดดันจากกลุ่มเพื่อนหรือเครือข่ายทางสังคมค่ะทางเศรษฐกิจนะคะคือยกตัวอย่างเช่นความยากจนหรือปัญหาทางการเงินความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจแรงกดดันจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นและโอกาส ในการลงทุนธุรกิจที่มีความเสี่ยงค่ะ
ค่ะต่อมานะคะคำถามนี้ก็คือถามว่าผลกระทบของการทุจริตในครอบครัวมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เป็นผู้มาตอบคำถามค่ะ
จากเหตุที่ดิฉันได้รับแจ้งมานะคะ ผลกระทบหลักๆเลยก็คือผลกระทบทางด้านจิตใจ เนื่องจากเกิดภาวะซึมเศร้าหรือความเครียด ความวิตกกังวล และความอับอายค่ะ 2คือผลกระทบทางด้านสังคม เช่นการสูญเสียความไว้วางใจ ขาดการสื่อสาร 3ทางด้านอารมณ์ เช่น โศก เศร้า เสียใจ หรือความโกรธ ต่อมาเลยคือด้านเศรษฐกิจค่ะ เช่น สูญเสียเงินทอง หรือปัญหาหนี้สินค่ะ
และยังมีการโกงมรดกในครอบครัว มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินครับ แต่มันทำลายความไว้ใจและความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง พ่อแม่ที่อุตส่าห์สร้างทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกหลาน แต่พอถึงเวลาต้องแบ่งกันกลับมีคนมาโกงกิน คนที่เหลือจะรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์ที่เคยดีอาจพังลง และเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้ว ไม่มีใครยอมกันง่ายหรอกครับ หลายครอบครัวจากที่เคยรักกันต้องขึ้นศาลฟ้องร้องกันเอง บ้านแตกสลายขาด อย่าลืมว่าเรื่องนี้มันผิดกฎหมายด้วยนะครับ ทั้งประมวลผลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องมรดก และกฎหมายอาญาเรื่องยักยอกทรัพย์ คนโกงอาจต้องรับผิดทั้งคดีแพ่งและอาญาที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ลูกหลานที่เห็นผู้ใหญ่โกงกันเอง อาจซึมซับพฤติกรรม และคิดว่าการโกงได้ก็ไม่เป็นไรนี่ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสังคมที่จะเต็มไปด้วยคนขี้โกงครับ และอย่าคิดว่าโกงแล้วไม่มีใครรู้ เพราะยุคนี้โซเชียลมันไวมาก ถ้าเรื่องแดงขึ้นมาชื่อเสียงครอบครัวอาจพังพินาศ อาจโดนประจานถูกมองในแง่ลบ และอาจโดนคดีพรบคอมพิวเตอร์ หากมีการหมิ่นประมาทกันทางออนไลน์ เงินทองสำคัญก็จริง แต่ความรักและความซื่อสัตย์ในครอบครัวสำคัญกว่า อย่าคิดว่าโกงแล้วจะมีความสุข เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้พังแค่กระเป๋าตังค์แต่มันพังทั้งความสัมพันธ์ หัวใจและชีวิตของคนในครอบครัวด้วย เลือกให้ดีนะครับ ว่าจะเป็นคนรักษาครอบครัว หรือจะเป็นคนทำลายมันด้วยมือของตัวเอง
ค่ะคำถามต่อมานะคะก็คือเรามีแนวทางการป้องกันการทุจริตในครอบครัวอย่างไร โดยวันนี้นะคะก็จะมีสำนักงานการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตอบคำถามให้แก่ประชาชนได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในครอบครัวนะคะ เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมครอบครัว ด้วยการสร้างวัฒนธรรมความซื่อสัตย์และกลไกการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยลดโอกาสในการทุจริตทำให้สังคมในครอบครัวมีความยุติธรรมและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ทางเราได้มีแนวทางการป้องกันการทุจริตที่เราทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆ จากศาสตราจารย์เพชรนภารัตนโกสินทร์ศรีวิไลค่ะ
ค่ะแนวทางการป้องกันการทุจริตในครอบครัวนะคะ ก็จะมีสี่หัวข้อย่อยด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวจะทำให้มีความอบอุ่นและไว้วางใจกันมากขึ้นค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ สื่อสารอย่างเปิดเผย เปิดอกพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความรู้สึกและความต้องการของแต่ละคนค่ะ หัวข้อที่3นะคะ จัดการปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เราสามารถเรียนรู้วิธีการแก้ไขความขัดแย้งได้อย่างสันติวิธีค่ะ หัวข้อที่4นะคะ สร้างความเข้มแข็งในครอบครัว ส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวมีความภาคภูมิใจในตนเอง และมีความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้นค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็คือคำถามที่ว่าการแก้ไขปัญหาในการทุจริตในครอบครัวทำได้ยังไงนะคะ โดยวันนี้นะคะ ทีมแพทย์เวชศาสตร์นะคะ ก็มาให้คำตอบแก่ทุกท่านค่ะ
ค่ะการแก้ไขปัญหาทุจริตในครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและซับซ้อนค่ะ เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับความไว้วางใจของความสัมพันธ์ส่วนตัว และความรู้สึกของสมาชิกในครอบครัว และเรามีแนวทางบางประการนะคะ ที่จะยกให้ฟังค่ะ หนึ่งนะคะ การสื่อสารอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา พยายามเปิดใจคุยพูดเกี่ยวกับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา 2. กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน วางขอบเขตที่ชัดเจนในเรื่องของการเงินทรัพย์สิน
และ 3 นะคะ การขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่ 3 หากการสื่อสารตรงๆไม่ได้ผล อาจต้องพิจารณาขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกค่ะ และ 4. บันทึกหลักฐานอย่างเป็นระบบ ในกรณีที่ปัญหามีความรุนแรง หรือเกี่ยวข้องกับการทุจริตทางกฎหมาย ควรบันทึกหลักฐานที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียด เช่น เอกสารการเงิน ข้อความ หรือหลักฐานการโอนเงินค่ะ
ค่ะและคำถามสุดท้ายนะคะก็คือ หากเราต้องการบ้านพักฉุกเฉินในเวลาที่เราลำบากนะคะ เราสามารถทำอย่างไรได้บ้าง วันนี้นะคะ ก็เชิญหน่วยงานบ้านพักฉุกเฉินนะคะ มาให้คำตอบแก่ทุกคนค่ะ
ค่ะหน่วยงานบ้านพักฉุกเฉินนะคะ เป็นที่พักพิงชั่วคราวทั้งกายและใจให้ผู้หญิงและเด็กที่เดือดร้อนซึ่งประสบปัญหาวิกฤตในชีวิต เช่น ผู้ประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ผู้ไร้ที่อยู่อาศัย ผู้ตกทุกข์ได้ยากเนื่องจากภัยพิบัติ หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินอื่น ๆ เราจะให้ความช่วยเหลือในด้านที่พักชั่วคราว อาหารและสิ่งจำเป็น บริการปรึกษาทางด้านจิตใจและกฎหมาย การประสานงานเพื่อฟื้นฟูชีวิตหรือหาที่พักถาวรค่ะ
ส่วนผู้ที่ต้องการจะเข้ารับการบริการนะครับเราก็จะมีขั้นตอนง่ายๆในการเข้าไปติดต่อนะครับผมอยู่สองเรื่องนะครับก็คือ เรื่องแรกอย่างแรกนี่ก็คือให้โทรศัพท์ไปที่สายด่วน1300ครับก็คือสายของศูนย์ช่วยเหลือสังคมครับอย่างที่สองก็คือให้ไปติดต่อที่มูลนิธิองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไร ที่ให้ความช่วยเหลือของผู้เดือดร้อนครับอย่างเช่นมูลนิธิบ้านพักฉุกเฉินนี่ครับส่วนข้อมูลที่ต้องแจ้งเบื้องต้นนะครับจะมีอยู่3อย่างก็คือสถานการณ์ฉุกเฉินที่พบ ชื่อและข้อมูลการติดต่อนะครับแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ในขณะนั้น ส่วนหลังจากนั้นนะครับจะมีการประเมินโดยเจ้าหน้าที่ครับผมการประเมินเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะจะสอบถามหรือประเมินความเหมาะสมที่ จะสามารถต้องการเข้าพักนะครับ อย่างที่สองก็คือความรุนแรงต่อ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่3คือสภาพจิตใจและความต้องการเบื้องต้นและอย่างสุดท้ายหากมีความเร่งด่วนหรืออาจส่งทีมฉุกเฉินไปช่วยเหลือในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงได้ครับ
ค่ะและดิฉันก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ